สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเตชะวันโต ธัมมบูชาภวโห ติโลกนาถัง สัปริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยทานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาอาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับจตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น มีแม่ทองสาสงัดลำ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้ได้รับสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหังตโยโหตุ สาธุ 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 ถวายเขามาเขามาถวาย มีอีกบ่ บ่กับบ่มีก็เอาผ้าเขาเขามาเตรียมยามหยาดน้ำเอาผ้าเขาผ้าเว้นมานั่งรับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ โส ยะถา ทันตุสัพพะโลงโค วินัสสตุมาเตมภวัตวันตราย สุขีทีขายุโกขัง พลังอายัญจะโคทากินาทินา กัมมิสุปฏิทิตาทิกราตังอิตายาสทนมนุปทินังตุมเงอิปุญญังปสุตัง ปะกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเท ติภ วันตุเต
ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระคุณเจ้านะครับ ได้ ไปรับไปส่งก็เป็น